พี่น้องเอ้ยซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้กำลังจะเดินทางไปหาบ่าวสิงเพิ่นเทื่อสุดท้ายเทื่อท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะลงไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพู้นแหละจังสิเดินทางไปหาเพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมื้อนี้ก็ซื้อไข่มาให้เพิ่นแตะหนึ่งกาแฟกาแฟเนาะพี่น้องเนาะสูบยายาสูบมีแก๊สหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าสิเดินทางไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิพ้อหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่พ้อนี่ก็สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
จังว่ากันใหม่เนาะ
เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่ซานอีกคือเก่าเป็นบรรยากาศยามเช้าๆลมพัดวีวีวอยๆเหมาะสำหรับการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอะไรเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าฝนบ่ตกนี่ก็น่าจะดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าบ่าวแอ้นก็สิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะคือการถ่ายคลิปนี่ก็อาจจะโจะหรือว่าหยุดไว้ก่อนอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็หลังจากพู้นแหละเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพู้นแหละบ่าวแอ้นก็จะกลับออกไปถ่ายคลิปแบบตามเคยอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าจักมื้อสิแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็คือจุดประสงค์มื้อนี้ก็บ่าวแอ้นก็จะได้เดินทางไปหาบ่าวสิงเนาะพี่น้องเนาะซื้อเครื่องซื้อของไปให้เพิ่นเป็นมื้อสุดท้ายนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่พู้นแหละแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็จึงจะได้เดินทางไปหาเพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะก็คือเดินทางไปมื้อนี้ก็จะซื้อพวกไข่พวกอ่าหมี่พวกกาแฟยาสูบอะไรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวสิงเพิ่นมักกินตัวนี้และทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยให้บ่าวแอ้นนี่ซื้อแบบนี้ไปให้แล้วก็ยังมีหลายๆคนว่าเออเป็นหยังคนคือบ่าวสิงยังมีคนฮักคนแพงคนบ่สมควรช่วยเนาะพี่น้องเนาะก็คือทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าบ่าวสิงน่ะเป็นคนแบบใดแต่ว่าโดยความเอ็นดูสงสารหรือความเมตตาของเพิ่นนั่นแหละนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยอยากช่วยเพิ่นก็คิดว่าเออคนบ่มีอ่าที่พึ่งพาอาศัยเว้าง่ายๆก็ได้เนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยแบบว่าเออช่วยแล้วก็ช่วยไปเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวสิงเฮ็ดหยังมานี่เพิ่นเพิ่นรู้เนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ช่วยอ่ะเว้าว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าไปเอาสิ่งของที่บ่าวแอ้นจะ เอาไปมอบให้บ่าวสิงก่อนนะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิพ้อเพิ่นหรือบ่ถ้าว่าฝนบ่ตกนี่เราบ่ค่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าฝนตกนี่เราจะบ่ไปทางใดนั่นแหละไปก็จะเห็นรถในอันกระต๊อบข้างทางหรือว่าในดินดอนตอนหญ้าของอ่าคนอื่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะซั้นก็สิขนเครื่องขนของออกมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะยามฝนตกนี่หัวก็จนสิโงยออกเบิดแล้วได้พี่น้องเอ้ยบ่าวแอนก็เลยเอาเชือกมัดไว้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันมันลุบเด้อันนี้มันเป็นคลองคลองน้ำน้ำไหลมาเบิ่งนี่พู้มันเป็นโศกมาเลยเลยก็บ่ฮู้ว่ามันสิโยดไปมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าโยดเข้ามานี่โอ้เฮือนนี่บ่าวแอนคิดว่าเจ้าว่าสิพังผมบ่จักเพราะว่ามันใกล้ๆใกล้ๆรั้วนะพี่น้องเพราะว่ามันโยดออกคือปีนี้บ่าวแอนว่าสิบักออกตัวนี้ต้นไม้นี่เพราะว่ามันมันใกล้เฮือนหลายนะพี่น้องเอ้ยก็คือเฮือนชานนี่ก็สาบก็สาบแต่ตัวนี้กับตัวนี้นะพี่น้องเนาะเฮ็ดคือมันแล้วนี่แต่ว่าด้านข้างด้านหลังนี่ยังเบิดเนาะพี่น้องเนาะอ่าพู้นแหละเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพู้นแหละจังสิสาบเนาะพี่น้องเนาะก็คือที่บ่าวแอนได้เฮือนให้ชานกับสมัยนี้บ่แม่นว่าเงินจาก YouTube เด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวแอนเว้าตรงๆเลยเงินจาก YouTube บ่าวแอนบ่ได้ได้มาเฮ็ดเฮือนจักดี้นะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าเงินที่บ่าวแอนเฮ็ดงานแต่ก่อนเฮ็ดเวียกแต่ก่อนนั่นแหละนะพี่น้องบ่าวแอนเฮ็ดเวียกก่อสร้างสองปีไปไทยนำกับอีกอย่างก็สาวใหม่เพิ่นก็เฮ็ดงานนิคอนอ่าห้าปีบ่หรือว่าหกปีนี่แหละนะพี่น้องเนาะก็เลยมีเงินอ่าเก็บไว้เล็กๆน้อยๆหลังจากนั้นก็ไปว่าสร้างครอบครัวกับบ่าวแอนบ่าวแอนก็เลยก่อเองนะพี่น้องก่อเองก่อเองแล้วก็สาบเองทางด้านในนะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางนอกนี่บ่าวแอนจะจ้างเอานะพี่น้องเพราะว่ามันสูงอะนะอีกอย่างก็สาบผู้เดียวมันลบขึ้นลบลงถ้าว่าอยู่เทิงมันก็กะเตี้ยแน่อะไรนะพี่น้องเนาะเอาง่ายๆก็ได้เข้าไปเอาเครื่องเอาของก่อนยังบ่ได้ทาสีดอกเฮือนก็ได้นี่แหละนะพี่น้องยังบ่ทันทาสีซ้ำหลายๆคนว่าโอ้ยูทูบเบอร์นี่รวยคุคนเนาะได้จากการเฮ็ดคลิปเพิ่นว่าอันที่จริงแล้วมันบ่แม่นเด้อพี่น้องถ้าว่าคนที่เพิ่นได้นะแม่นอีหลีนะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่แอนน่ะบ่ได้ได้นี่บ่แอนได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเงิน YouTube บ่แอนได้แต่ซื้อไม้นี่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 ซื้อไม้อันนี้แหละนี่นี่นี่เงิน YouTube นี่ซื้อไม้นะพี่น้องเนาะยังบ่ทันแล้วก็สิมีหกๆเฮือนนี่เด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตนำพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละบ่แอนก็เฮ็ดเฮือนไผอ่านี่ก่อเองอันนี้ก็ยังบ่ได้ใช้บานประตูมีแต่ว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพอแหละจังซี่นะให้เบิ่งมุมหกเฮือเฮือนก่อน <laughs> เออทางนี้ยังบ่ได้ก่อแล้วเพราะว่าสิเอาดินเข้ามาเด้พี่น้องเอ้ยอันนี้แหละบ่อนสมัยนึงเข้าแต่ละมื้อหาไปเอาอันนั้นก่อนเอ้าถือกล้องให้แน่เมื่อวานนี่ไปซื้อเกิบเตรียมเกี่ยวข้าว เห็นอยู่บ่กล่อง
เห็นหักมืดมันอยากมืดบ่มีไผ
อย่างมัน นี่ เตรียมเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง นี่นะนี่ แพงแห้งเลยเกิดอะไร เกิดสมัยเนาะบ่
แสนซาว
แสนเช้านะพี่น้องบ่แอนก็ว่าจะชื่ออยู่แต่ว่ามันบ่มีเงินแสนเช้าสำหรับบ่แอนนี่โอ้หายากเลยเงินแสนเช้าก็เลยว่าใส่เกือบแตะก็ได้
เจ้าก็ใส่เกิบคอนเวิร์สเจ้าสูง
แตะก็ได้ นี่เด้ แต่ก่อนจะเป็นห้องเก็บเข่าเลยพี่น้อง ห้องเก็บเข่าที่นี่เข่าเรือสองศอกนะเพราะว่าบ่แอน
มืดเลยเฮ้ย
ยิบขายนะ ยิบขาย
มืดมันมันมันกลางคืน ส่ำกลางคืน แจ้งแล้ว
เนี่ยมั้ย แต่ก่อนนี่จะจะมียุเข่าอะไรแต่ว่ายิบยิบเวลาก็ได้ผู้มีเงินแล้วก็ยิบไปสักสอบสองสอบก็ได้ใส่น้ำมันมันไปถ่ายคลิป
ตอกเลย
บาง บางคนว่ารวยได้เห็นยูทูบมันบ่รวยจักนี่บอกให้มาตรงๆ
หกเลยเนาะห้องเก็บของ
ถ้าว่าคนที่เพิ่นได้นะเออแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย รวยอันนี้ จัดชุดใหญ่ให้บ่สิ่งได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย จัดชุดใหญ่ มื้อสุดท้ายเด้ หลังจากนี้ก็ได้ไปหาเราเด้
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำของตัวเองนี่แหละ มียังไงโอ้ย
มืดได้เฮือนกันพักไป กลางเว้นก็มืด
นี่แหละ
แจ้งอยู่มาเนาะ
สิ่งของที่เอามาให้บ่ซิงมื้อนี้พี่น้องมีไข่ แต่หนึ่งแต่หนึ่งบ่ซิงเรากินเทื่อละสิบหน่วยแล้วว่ะเกินไป
เขาออกก็กินเทื่อละสิบหน่วย
สิบหน่วยเพราะว่าเราบ่กินข้าวนะพี่น้อง
มันก็ได้แต่สามคาบแล้วจ้ะ
ก็บ่ฮู้เด้
มีสามสิบหน่วย
สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ กาแฟ เบอร์ดี้
ยาสูบ
เบอร์ดี้
ยาสูบบ่
แล้วก็ สูบยายาสูบจักผู้ใดสูบยาจักผู้ใดใช้สูบนะพี่น้อง
กับหมี่
เพราะว่าแอนเนี่ยบ่ได้สูบยานะเห็นว่ากินละลายเดี๋ยวบ่ได้สูบเออ รสสุกี้นะพี่น้อง เปลี่ยนรสให้เพิ่นก่อน บ่แม่นเปลี่ยนรสไอ้เปลี่ยนรสหมี่เด้อพี่น้องบ่แม่นเปลี่ยนรส ขี่รถจักรดอก นี่แหละ ก็เอาไปให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นนี่บ่ได้ออกไปนะ เรียกว่าเตรียมไปมื้อนี้ก่อน
มื้อก็ลงเกี่ยวข้าวแล้วเราก็ได้
แม่นมื้ออื่นนี่ก็น่าจะ เตรียมเครื่องเตรียมของออกไปให้ไปนาเลย บ่ล่มมาแต่ก่อนคือล่มบ่
ห้อยเอา อ๋อคานี่เด้เออใส่นั่นก็ได้
บ่แต่ก่อน ก่อนมันคือล่มบ่ค่าสูงเนาะ อันนี้จะเป็นไข่ แตะละร้อยกว่าบาท แตะละแปดสิบพัน แปดสิบสามบางบอนก็ได้ นี่แหละไข่ บ่แอนก็มักกินอยู่ในไข่แต่ว่ามักกินแต่ไข่ไข่ขาวมัน
เสียดายไข่เหลืองบ่าวแอน
ไข่เหลืองบ่ค่อยกินนะพี่น้องมันแค้น มันแค้นมันแค้น มันแค้นในใจ <laughs> เป็นหวัดเป็นโรคแก้เป็นภูมิแพ้
ลมลมไปตายเกี่ยวข้าวอยู่ได้นี่ข้าวเฮายังบ่ทันสุกว่าสิลงวันอาทิตย์นี่
ไปแต่ละมื้อก็ที่หิ้วไปซี่แหละเนาะ อืมเปิดไปฮอดบางที่ก็มีมื้อมีเทื่อหนึ่งมันแตกอาหารปลาออดมันแตกนะพี่น้องเนาะ
ฮอดมันสิบ่ขาดบ่
บ่ขาดดอก
หลุดลงเบิดน่ะปาโธ่
เดี๋ยวก็ หิ้วเอาจักหน่อยหิ้วเอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย รถคู่ใจ แม่ซื้อให้ ตั้งแต่ บ่แอนเรียนอยู่มหก
<laughs>
<laughs> แม่แม่เพิ่นว่าตั้งใจให้เรียนหั้นนะพี่น้อง ว่าว่าสิเรียนแล้วทีนี้ หลังจากที่จบมเจ็ดแล้วมันบ่มีเงินไปต่อนะพี่น้องเอ้ย คันว่าเราสิเรียนผัด แม่ก็ บ่ได้มีนะเพิ่นว่าเพิ่นสิขายงัวขายควายให้ คิดไปคิดมาโอ้ย อย่าแหละบ่ได้เรียนก็อย่ามันพอได้อ่านได้เขียนเป็นอ่านได้เขียนออกก็พอแหละ อ่า บ่แอนก็คิดว่าโอ้คนที่เพิ่นบ่เรียนเพิ่นก็ยังใช้ชีวิตแบบ อ่ารอดหั้นนะก็เลยว่าอย่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือหลังจากที่เรียนจบ จบมเจ็ดนะพี่น้องบ่แอนก็ขึ้นไปเซ็งอยู่ อ่าผู้ใดนครหลวงพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
อยู่เวียงนะ
นครหลวงเวียงจันทน์พุ่นน่ะหรือว่าเวียงจันทน์พุ่นแหละ ไปเซ็ง
สมัย
อ่าเข้าธนาคาร
สมัยบ่ได้เคยไปเดะเวียงจันทน์บ่เคยไปเทื่อ
แต่ว่ามันบ่ติดเซ็งเข้าธนาคารเนาะพี่น้องเนาะบ่แอนก็เลยไปเซ็งอยู่ ดงโดก หรือว่าอยู่มชหั้นแหละว่าง่ายๆก็ได้
บ่เห็นเคยไปฮอดเว้าฮอดเวียงพู้นใด <laughs>
เออ แล้วก็ ตอนที่บ่แอนไปเซ็งน่ะคนน่ะมี สิบเจ็ดพันคนเนาะพี่น้องเนาะคนสิบเจ็ดพันคน สิบเจ็ดพันคนน่ะบ่แอนน่ะได้ที่ห้าร้อย คนน่ะสิบเจ็ดพันคนน่ะบ่แอนได้ที่ห้าร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แอนก็คิดว่าโอ้รู้เติบได้คนสิบเจ็ดพันคนเฮายังติดอันดับก็อย่ามันอันดับที่หลายเฮาก็ยังสามารถติดได้ที่ห้าร้อยของคนน่ะสิบเจ็ดพันคนน่ะอ่านเอาเด้อพี่น้องเอ้ย คือปีนั้นเพิ่นรับแต่ เจ็ดพัน คนบ่แอนบ่แอนติดอันดับที่ห้าร้อยรู้แล้วตัวเองว่าตัวเองผู้หนึ่งแล้ว หลังจากนี้กลับลงมาบ้านนะพี่น้องว่าจะมาลดนี่แหละก็คิดไปคิดมา ถ้าเราไปเรียนมันเสียหลายคือบ่แอนเรียนนี่ สี่ปีนะพี่น้องว่าตั้งใจไปเรียนสี่ปีเพื่อจบ พ่อแม่อยู่บ้านก็สิหาเงินส่งให้เราตร่อยตร่อยตร่อยเอาไปมาเพิ่นสิบ่ได้กินอิหยังได้เงินเล็กๆน้อยๆสิฝากไว้ให้ลูก แม่ก็เลยว่าโอ๊ะ อย่าแหละว่ะ ก็เลยออกมาเป็นคนเร่ร่อนมาทีเลยพี่น้องคนเร่ร่อน <laughs> ถ้าไม่เห็น YouTube แต่โดนก็ อ่าน่าจะตั้งตัวตั้งตัวได้แหละพี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนมัน YouTube บ่ทันหลายแต่ว่าแต่ก่อนพอแอนหนึ่งมา บ่มีโทรศัพท์ใช้นะพี่น้องเนาะ
บ่จักแนวเฮ็ดแหน่
แล้วก็บ่จักแน่แล้วก็อีกอย่างก็ เว้าง่ายๆก็ยังอายนะแต่ก่อนแล้วทีนี้ก็ได้ทางบ่าวพรบ่าวพร Studio เพิ่นนี่แหละชวนชวนเฮ็ดคือเพิ่นชวนบ่าวแอนน่ะชวนเป็นปีพุ่นใดบ่าวแอนจั่งเฮ็ดเพราะตอนเพิ่นชวนน่ะบ่าวแอนยังเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่บ่าวแอนก็โอ้หลังจากที่แล้วเฮ็ดงานก่อสร้างพู้นแหละจั่งสิไปเฮ็ดนำหลังจากที่นี่เฮ็ดงานก่อสร้างปึ๊บแล้วบ่าวแอนก็จั่งได้ไปเฮ็ดนำเพิ่นคือการไปเฮ็ด YouTube นี่ก็บ่แม่นว่าสิผ่านง่ายๆพี่น้องมันก็ต้องใช้ความอดทนเพื่อจะหาคนติดตามหาชั่วโมงถ้าบ่มีคนเบิ่งคือปัจจุบันนี่ก็นี่ยกตัวอย่างปัจจุบันนี่คนอ่าติดตาม สี่หมื่น สี่หมื่นสาม คนเบิ่งบ่ฮอดพันเพราะว่ายังเราบ่ได้ดังจากตัวตนของตัวเองดังจากคลิปคนอื่นหลายๆคนก็โอ้บ่แอนบ่ต้องเฮ็ดก็อย่าคลิปช่วยเหลือนี่เฮ็ดคลิปตามหาญาติดีกว่าเพิ่นว่าคือการเฮ็ดคลิปตามหาญาติเนาะพี่น้องบ่แอนสิอธิบายจั่งซี้คือบ่แอนเดินทางไปนี่สิไปตามหาญาติในหมู่บ้านหนึ่งจากบ้านบ่แอนไปนี่แปดสิบกิโลหรือว่าร้อยกิโลบ่แอนเดินทางไปบ่แอนอาศัยแต่ยอดวิวถ้าว่าบ่แอนบ่มียอดวิวน่ะบ่แอนบ่ได้ได้หยังคือตามหาญาตินี่หนึ่งมาถ้าว่าไปพ้อญาติพี่น้องเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าเว้าง่ายๆเนาะพี่น้องออกแต่เรือนเราก็ใส่น้ำมูกน้ำมันเพิ่นว่าขอบใจเด้อที่ถามให้เพิ่นว่า
คันว่านำเราไปอัปเดตเพิ่นก็บ่อยากให้เราสัมภาษณ์เนาะ
แม่น บางคนหลังจากที่นี่พ้อกันแล้วเราไปอัปเดตคืนเพิ่นว่าบ่สัมภาษณ์บ่ให้ความสนใจกับเราเลยนะบ่คือตอนที่อ่ายังบ่ทันพ้อถ้าว่าบ่ทันพ้อนี่เพิ่นจะให้ความสนใจเราหลายหลังจากที่พ้อเพิ่นแบบว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะพี่น้องเพิ่นว่าเราไปဆောเพิ่นนั่นนะก็ได้กับอีกอย่างไปว่าซั่นมันบ่มีผู้ support บ่แม่นเว้าตรงๆเลยน้ำมันใส่เองทุกอย่างเดินทางร้อยกิโลก็อย่าเจ้าพันกิโลก็อย่าเจ้าเจ้าต้องซื้อเองเจ้าอาศัยแต่ยอดวิวมันก็เลยบ่รอดเนาะพี่น้องก็เลยหันมาเฮ็ดทางนี้ถ้าว่าหันมาเฮ็ดทางนี้ได้หลายบ่จากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็พอได้ใช้น้ำมูกน้ำมันเนาะพี่น้องก็บ่บ่ก็บ่ประมาทบุญคุณทางเพิ่นก็พอได้ใช้น้ำมูกน้ำมันนำเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นใช้เวียกเรานี่
ใครแน่ ก็ใครอันนั้น
เพิ่นก็ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันเราเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นสิใช้ซื่อๆอันนี้ก็บ่แม่นว่าสิประมาทบุญคุณเพิ่นก็ได้นำเพิ่นอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นใช้ไปซี้เพิ่นก็ให้ใช้น้ำมันคือกันบ่แม่นว่าเออไปซื่อๆบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละก็เว้ายาวไปเรื่อยๆได้คนก็ออกไปหาบ่สิ่งก็ได้ออกไปเล็กๆน้อยๆก็สิกลับมาแหละเตรียมเครื่องเตรียมของมื้ออื่นก็คนออกเกี่ยวข้าวสถานเดียวมื้อนี้จักนาทีเลย
สิบสอง
สิบสองอืมเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ว่าพุ่นแหละไปพ้อกันที่บ้านบ่อซิงพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยไปผู้เดียวหลังจากที่แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพุ่นแหละจั่งสู้ต่อเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิจักมื้อถ้าว่าหลายมื้อนี่ก็อาจจะเกี่ยวอยู่หั้นแหละแนวเกี่ยวข้าวพุ่นแหละข้าวคือเหล้าพุ่นแหละ อ่าคนผู้เดียวเนาะ
มาแล้วก็เกี่ยวอยู่หั้นแหละนะแม่
อ่าคันนี้ป้าทำไมเกี่ยวเพิ่นก็ เกี่ยวบ่ไหวแหละหญ้าก็ปานนี้ก็อีหยังก็ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ
ปีกายนี่เกี่ยวท่าผู้เดียวปีกายนี่เพราะว่าหญ้าบ่หลายเด้
แม่น หญ้าก็บ่หลายปีนี้หญ้าหลาย หนึ่งมาฝนบ่ตก
อือก็ย้านฝนตกห่ำนะปีนี้
สองมาใส่ปุ๋ยบ่ได้มันก็เลยขี้ร้ายข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดใจดีก็มาเกี่ยวข้าวซอยก็ได้
<laughs>
ต้มไก่
เป็ด
อ่า
แต่ <laughs> ต้มไก่ต้ม
อ่าเป็ดฮะขายใส่น้ำมันรถแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ได้ห้าแสนขายเป็ดน่ะ เงินห้าแสนบ่แอนเพื่อสิได้เด้อพี่น้องออกไปแต่ละมื้อนี่ เพื่อจะได้เงินห้าแสนนี่บ่แม่นง่ายๆแล้วก็เงินใช้ไปแต่ละมื้ออีก คือออกไปเราต้องใส่น้ำมูกน้ำมันได้เป็นว่ารถจักรเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนอยู่ดีมีแฮงหมดสุขสู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย